เอา mini heart mini heart กด love กด love ใครว่างสองมือหัวใจหัวใจ พนมมือพนมมือ
อาจารย์ครับอย่างที่เราเคยคุยกันเอาไว้ก็คือ
จ๋า อะไรปากกาตาอะไรปากกาตามา
นี่แต่ขณะผมกลัวเขาฟังไม่รู้เรื่อง
จริงจัง จริงจัง เป็นพิธีการก่อน
ครับผม
ใจเย็นใจเย็นเคลียร์อยู่ โอเคไหมป๋าถอยหลังนิดนึงครับบังป๋านี่เสียอะไรนะ
เสียต้ออุดมซีฟู้ดนะ
โอ้โหเสียต้อ
กิน เสียต้อสุดยอดเลยเด้อ
ทำอะไรเสียต้อ
หัวงอกกันแล้วเดี๋ยวตัวนี้ไม่ธรรมดา
ก็
ใจบุญคนหนึ่ง
เข้าสู่เรื่องราวของเรา
เขาจะมาเปลี่ยนชื่อเขาจะมาเปลี่ยนชื่อคนนี้เดี๋ยวเขามาเปลี่ยนคอยต่อ
วันนี้อะไรยังไงฮะ เสียต้อนะ เข้าเรื่อง
นี่ไง ครับอาจารย์ หลังจากที่เรา รออาจารย์ท่านนาน 2-3 เดือนนะครับ
โอ้ใช่
ที่จะมาให้มอบหนังสือให้นะครับวันนี้อาจารย์อำนาจเข้ามาด้วยตัวเอง
ฮะ โอ้อาจารย์อำนาจอาจารย์นั่งสบายๆอาจารย์นั่งสบายๆนะ
ก็เลยต้องให้อาจารย์ ถ้าให้อาจารย์คุย
อาจารย์นั่งข้างบนเลยฮะอาจารย์นั่งข้างบน อาจารย์อำนาจที่เป็นอะไรยังไงฮะอาจารย์
ผมปัจจุบัน เป็นผู้อำนวยการครับผู้อำนวยการศูนย์ประสานงาน
อย่างนี้ฮะอาจารย์นะ ฮะ
ช่วยเหลือมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีประจำ
ตั้งชื่อยาวไปหรือเปล่าอาจารย์จำยากมีตัวย่อไหมฮะ
เอา COE สปงครับ
อะไรนะ
สปงปทุม
สป
ง
งงูนะ
ครับผมสปงปทุม
สปงย่อมาจาก
ศูนย์ประสานงาน
อะไรฮะ
เครือข่ายช่วยเหลือมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีครับ
คือขอบข่ายทำงานขนาดไหนบ้างฮะท่านอาจารย์ฮะ
ขอบข่ายของเรานี่ก็คือเราช่วยเหลือมนุษยธรรมใครตกทุกข์ได้ยากทั้งในประเทศและต่างประเทศครับใคร
ยังไงฮะตกทุกข์ได้ยากยังไงบ้างฮะ
เช่นไฟไหม้น้ำท่วมนะครับในประเทศต่าง
ป่วยติดเตียง
ที่เราไปกันนะ
ประเทศใช่
ที่เราไปกัน
ผู้ป่วยติดเตียงด้วย
ใช่ผู้ป่วยติดเตียง
ผู้ป่วยติดเตียงครับ
อะไรอีกฮะ
ด้วยแล้วก็ผู้ลี้ภัยนะครับที่อยู่ต่างประเทศเข้ามา
ฮะ
พึ่งประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศที่เรา
ฮะ
โรฮิงญาอะไรเงี้ย
เห็นแล้วว่า เราสามารถในการที่จะช่วยเหลือได้นะครับในนามของ สำนักจุฬาราชมนตรีนะครับซึ่งเป็นประมุขสูงสุดของจังหวัดปทุมธาของประเทศไทยแต่เราเนี่ยเป็นสปงประจำจังหวัดปทุมธานีแล้วก็
อย่าบังวิดีโอโน้นฮะ ฮะ ฮะ มีทุกจังหวัดไหมฮะ
ยังกำลังเพิ่
ค่อยๆทำ
มแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีกรุงเทพมีปทุมธานีแล้วก็อยุธยา นะครับแล้วก็ขยายไปที่ฝั่งอันดามันทางภาคใต้นะครับ
ฮะ
แต่ตอนนี้ก็เลยกำลังจะตั้งเพื่อให้ครอบคลุมทุกจังหวัดเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ยัง
ทุกศาสนาครับ
มหาสมปองออกไปเงี้ยจะช่วยงานมูลนิธิได้ยังไงบ้างฮะ
ท่านก็อย่างน้อยๆก็ท่านเป็นเชิงสัญลักษณ์ของความเป็นพุทธใช่ไหมครับของเรานี่เป็นมุสลิมเป็นอิสลาม
ฮะ ฮะนี่นะ
นะครับเราจะร่วมมือกันนะครับทุกศาสนาเราจะไม่มีการแบ่งแยกนะครับใครที่น้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามถ้าหากว่าเรามีปัจจัยมีเงินในการที่จะช่วยเหลือมีถุงยังชีพเราก็ยินดีที่จะไปช่วยเหลือ
ดีฮะนั่น ไปช่วย
นะครับอันนี้ก็จะขอเรียนเชิญพระมหาสมปองตาลปุตโตอย่างเป็นทางการมาเป็นที่ปรึกษาของเราก่อน
ได้ฮะ โอ
นะครั้บเพราะทราบข่าวว่าท่านกำลังจะ
ยินดีฮะ
ลาสิกขาใช่ไหมครับ
ไปเตะบอลกับพี่โจอี้นะ
อ๋อ
จะวิ่งไล่เตะพี่โจอี้นะฮะ
มีกิจกรรมฟุตบอลก็
อ๋อมีกิจกรรมฟุตบอลก็
มีเลย
เพราะเราก็สามารถเป็นการกุศลนะ
มีทีมครับ
พระมหาสมปองจะไปเตะบอลเหรอครับ
มีทีม เป็น striker ด้วยฮะเป็นกองหน้าฮะ
เป็นกองหน้าเลยนะครับ
คนฝึกให้คือโจห้าหลาสไตรเกอร์ในกองหน้าอดีตกองหน้าทีมชาติไทย
อ๋อ
มันก็อยู่ในเพื่อนโจอี้แล้วล่ะครับเพื่อนโจอี้ครับ
ผมเพื่อนโจอี้มีทีมไส้เดือนทมินมีทีมศรัทธามหาสมปอง
ครับ
SCP มหาสมปองแต่ SCP เขาเปลี่ยนไปด้วยฮะแล้วแต่งาน
ครับ อ๋อ
แล้วก็มันเดิม
แล้วถ้ามีโอกาสถ้าเรามีจะทำฟุตบอลมหากุศลเพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษยธรรม
ได้เลยฮะ
ครับก็
ยินดีเลย
เชิญล่วงหน้าเชิญล่วงหน้าพี่บ่าววีใช่ครับ
พี่บ่าววีก็เตะบ่อยพี่น้องมุสลิมเนี่ยพี่บ่าววีใครบ้าง
ครับ
พี่หนูมิเตอร์ก็อยู่
โน
หนูมิเตอร์ก็มากับ
ในกลุ่ม
มิเตอร์ไผ่พงศธร
เรา
ครับครับแล้วก็ถ้าหากว่าท่านพระมหาสมปอง
มาหมดแล้วโจฮาหลา
ลาสิกขาศึกเนี่ยเราก็ยังจะเชิญท่านเป็นที่ปรึกษาอยู่นะครับ
ฮะ ยังได้เป็นอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าศึกแล้วหลุดเลยไม่ใช่นะ
ยังได้เป็นอยู่นะครับ
แต่ผมเสียดายมากเลย
ก็แค่เอาจีวรออกเอาเสื้อเพื่อนโจอี้มาใส่
แน่นอนได้
เออ
ยุงเดินได้
เออ
ครับอาจารย์แอกมากเลยเชื่อผมดิเท่ดีเดิน
เล่นมุกดำห้องเลยได้แล้ว
สบายมากเลยอาจารย์เตรียมตัวรับหูเลย โดนเต็มๆครับ
เดี๋ยวมีรายการคู่กันด้วย
ครับโอ้
โอ้
เพราะ
ดีมาก
แน่นอน
ว่ากับลูกชายเนี่ยมีมหาบ้าบอล
มี
มีโฆษณาเข้าแล้วด้วย
คนฝากถามมานะครับ
ว่า
ว่าท่านจะสึกจริงไหมแล้วหลังจากสึกแล้วท่านจะไปทำอะไรครับ
โอ้
ก็29 ธันวาคมนี้ฮะวันนี้หาเองด้วยแล้วโชคดีมากเลยเป็นมงคลเฉยเลยแต่
ครับ ครับ
9:09 น.ที่อยากศึกเนี่ยไม่เป็นมงคล
ครับ
ท่านสมเด็จขออนุญาตเอ่ยนะวัดโพท่านก็เลยบอกว่า บ่ายโมงเก้านาทีทุกอย่างจะราบรื่นหมดเลยเห็นไหม
ครับ ครับ
9:09 น.แค่คิดจะไปเอ่ยการเมืองนิดเดียวโดนเลย
ครับ
อันนี้
ลูกเพจบอกอย่ายุ่ง
ศึกที่ไหนนะครับมีคนคุยกันว่าที่เมืองทองธานีหรือเปล่าเออ
ทำไมต้องไปศึกเมืองทองฮะคืออะไรฮะ
อันนั้นเขาเรียกอารีนาครับ
โอ้เป็นอีเวนต์ใหญ่ไงอีเวนต์ใหญ่
อะไร
อันนั้นคอนเสิร์ตหรือเปล่า
อ๋อ
เอาละใช่ไหม
ชัยจัดอีเวนต์
เอาไอ้ยาจะอีเวนต์ไม่เอาอีเวนต์ไม่
ไม่มีอันมาคอนเสิร์ต
เออเออ
เอาอีว่าอีเวนต์นี่
ก็เล็งวัด ที่เดียวกับไพวันนะก็คือที่วัดสะเกษแต่ทีนี้ประเด็นคือเราต้องเก็บตัวเพื่อจะไปออกรายการพี่ชายเราผล
อ๋อ
อ๋อ
กระแสพูดง่ายๆซึ่งที่ตำรวจบุกจับล่าสุดนะฮะ
ครับมันกระแส อ๋อ
อ๋อ
บุกจับแขกรับเชิญนะฮะตัดสินใจใหม่อยู่ว่าจะไปดีไหม
เห็นดูอยู่ครับดูอยู่
นะฮะ
<laughs> ดูอยู่
แล้วตกลงจะเป็นโฆษกพรรค
เจ๊อะไรสักอย่าง บ่ายโมง ไม่ฮะ
ไม่ยัง
อ๋อไม่นะครับอ๋อยังครับอ๋อไม่ยังกันไหมครับ
ไม่ยุ่งการเมืองอ๋อ บ่ายโมงเก้านาทีถ้าที่นั่นมีนักข่าวไปดักก็อาจจะเป็นวัดอื่นแต่ไม่
ได้
อ๋อ
ได้มีอะไรกับนักข่าวนะยินดีแต่ว่านี่ฮะทำอะไรบ้างเยอะมาก
ครับ ครับ
MP New ฮะสำนักข่าวแม่ปอง
ครับ
ก็คือซื่อสัตย์จริงใจรับใช้ประชาชนเสนอข่าวด้วยความซื่อสัตย์
ครับ
ด้วยความจริงใจและทุกๆชั่วโมงหรือทุกๆวันดีกว่าถ้าทุกชั่วโมงมันอาจจะไม่ทัน
ครับ
ทุกชั่วโมงเราจะต้องมีการช่วยเหลืออาจจะเป็นของมูลนิธิเรา
อ่าส่วนหนึ่ง
ถูก
ก็ได้
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งครับ
ต้องครับ
หรือคนลำบากคนอะไรต่างๆบ้านวัดโรงเรียนมัสยิดด้วยยินดีหมดเลยฮะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็มีแม่ปองของกิน
ครับ
ก็จะมีทั้งน้ำพริกแม่ปองปลาร้าแม่ปองเดี๋ยวจะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยฮะแล้วก็ไปตีตลาดยุโรปด้วยเพราะว่า
แม่ปองเหรอครับ
เป็นแม่ปอง
คุณแม่ของพระมหาสมปอง
คือแม่
หรือพระมหาสมปองจะเปลี่ยน
ไม่เชิง สองอย่างฮะก็
สมณเพศ
สองอย่างฮะก็คือแม่มหาสมปองด้วยตอนแรกก็จะมีภาพคู่แม่อยู่แต่ที่จริงสำนวนนี้มาจากที่ไพวันเนี่ย
เอาไม่ใช่นะ อ๋อครับ
เขา เราว่าเขาก่อนไอ้เห็บหมาของพี่ไอ้เห็บหมาของพี่ท่านก็เลยบอกแรงอยู่นะแม่แรงอยู่นะแม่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 ก็เลยเป็นแม่ปองลูกเพจก็เลยเรียกแม่ปองก็เลยเป็น
เออ อ๋อ อ๋อ
แม่ปองฮักมิวสิกค่ายเพลง4 มกราคม 2565 นี้ เปิดรับเดี๋ยว SCP จะไปถ่ายทอดตั้งแต่ 9:09 นจนถึง
อยากเป็นนักร้องประจำประเทศไหม
4 ทุ่ม 22 นาทีได้เลยฮะ
นักร้องประจำประเทศนะ
นักร้องในประเทศต่างประเทศอายุตั้งแต่
ผมเสียง เป็นนี่ก็ แบบติ๊กครู
รับเลยฮะ
นี่ มันต้องเป็นอย่างนี้
ออดิชั่
แค่นี้รับแล้ว
นไม่มีคัดออกมีแต่คัดเข้าฉันทุกคนจะร้องแค่ 2-3 ประโยคก็คัดเขาเลย
อาปฏิอยากอาจารย์จะสึกไหมอะไรนะ
ฮะ ใครเนี่ย อปัตติปัจจเยอปติเทเทอา
อาปฏิเท
เดี๋ยวก่อน
ปัจจะฮะ
เยอะ
ครับท่านมหา
ฮะ
ไอ้ดามึงเสร็จยังเนี่ย
ครับ
ฮะ
เอาดำพ่อมาสิรออยู่เป็นคิว
ฮะ นี่
มาตั้งแต่เช้าเนี่ย
นี่เช่ากล้องเข้ามาเนี่ย
เอาก็จะไปรู้แล้วไง
อ๋อ
เดี๋ยวเลยเวลาโดนปรับอีกเนี่ย
ปรับอีกอะไรปรับอะไรไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจะสรุปตอนนี้แหละ
ครับผม
อปัจจเยอปติเทเทนะตีสิปัจจยาอปัจจเท
อาปาติยาอาปาติเทเทคืออาปาติโตอาปาติคืดคืดคืดอาจารย์ไม่ได้
ผมว่าอีกนานนะครับ
อาจารย์ไม่ได้ต้องมีคืดคืดคืด
พระมหาสมปองต้องตั้งคณะแล้วครับอย่างนี้
อีกอาทิตย์เดียวอีกอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว เตรียมตัวอาทิตย์เดียวคืบคืบคืบได้เลย
อีกอาทิตย์เดียวเจอกัน ได้เลย
นะ
ฮะก็จะมี
นี่เขาก็มาวันนี้ก็มาหาอาจารย์เหมือนกันแต่หลังจากชุดเราก็จะมา
ได้ฮะ ยัดฮายัดฮา
ใช่ครับ
รายการอันดับหนึ่งของเมืองไทย
เอาเหรอ
ใช่
ก็รู้แล้วเนี่ยโอ้โชคดี
ถ้าไม่มีรายการอื่นๆอีกประมาณ1,000 กว่ารายการ
แล้วก็จะเป็นอันดับหนึ่ง
เขาจะเป็นอันดับหนึ่งเลย
โอ้
ขอบคุณครับที่ชม
คนดูเป็นแสน
โอ้โหคนด่าทั้งประเทศอะไรนะฮะ เล่นยังไงฮะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
วันนี้
นะก็จะมีแม่ปองของกินแม่ปองของใช้แม่ปองพับลิชชิ่ง
มากับ ครับครับ
ครับ
แล้วก็โชคดีมากพี่ติ๋มทีวีพูให้ทั้งห้องพักที่ซึ่งจริงๆปกติมันเป็นห้องที่เพื่อนมาจากต่างประเทศจะพักที่บ้านท่าน
อืม
ครับ
ท่านให้เลยแล้วก็ออฟฟิศท่านเนี่ยถ้าเช่าในเดือนละ150,000ให้ใช้ฟรีไปตลอดชีวิตเลยอาตมาบอกไม่ไว้ใจเผื่อไม่เมตตาอาตมาร่างสัญญาให้ด้วย
อืม อืม อืม
<laughs> หรือต่อให้พี่ติ๋มไม่อยู่แล้ว
ครับ
รุ่นลูกรุ่นหลานต้องให้อาตมาอยู่ต่อนี่ต้องเซ็นสัญญาด้วย
อืม แล้วอาหารแม่ปองนี่ขอฮาลาลได้ไหมฮะ
เนี่ยกำลัง
เผื่อพี่น้องมุสลิม
เนี่ย
จริง
ใช่
จะทานได้แล้วไปส่งออกตะวันออกกลางครับเดี๋ยวเรา
นี่เห็นไหม นี่ได้เลยไม่ที่ปรึกษาได้เลย
เนี่ย
อ่า
กำลังจะถามว่าได้เป็นที่ปรึกษาเนี่ยมีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหมนะ ไม่ได้หวังผลอะไรหรอก
ไม่ได้หวังผล
มีสัญลักษณ์ฮาลาลเป็นล้านนะครับ
แต่ โอ้ใช่รู้
จริงๆ
ใช่ใช่
ทุกสินค้าของอาจารย์เนี่ยผ่าน
ไม่ต้องเสียเงินด้วย
ไปแอฟริกาหมดเลย ต้องไปขายที่แอฟริกาด้วยไง
เออ
เสียก็ได้แต่อย่าแพงมาก
ไม่แพงอาจารย์
เพราะไม่มีตังค์เลยแต่ว่ามีนายทุนใจดีที่
ครับจะสนับสนุน
ทำให้แล้วก็ค่อยเป็นแบบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเราใช้ชื่อเสียงกับหน้าตาเรา
ถ้ามีสัญลักษณ์ จริงๆถ้ามีสัญลักษณ์
แล้วก็มีแม่ปอง training and สัมมนาแล้วพี่ติ๋มทีภูก็ให้เดอะบูมรีสอร์ทที่ปากช่องเขาใหญ่
อีกแล้วอ่ะ โอ้โห
เป็นฐานทัพของเราเนี่ยอาจจะเชิญไปให้ความบันเทิงเชิญไปถ่ายให้
ใช่ครับไปเตะบอลบ้างอะไรใช่ใช่ใช่
วิดีโอให้รายการเขาไป entertain เขาได้แหละทำอารมณ์สัมมนาก็จะมีแม่ปองอ๋อสำนักข่าวแม่ปองให้
ได้ครับได้ครับ
MP News ที่อย่างที่บอกไปก็
อ๋อ
อืม
ครบทุกวงจรนะฮะ
เป็นรีสอร์ทไหมครับหรือเป็นอะไรฮะ
ไม่มีอะไรพวกนั้นไม่มันลงทุนสูงอะอันนั้นเราไม่มีเงินนะแต่ว่า
ไม่มีฮะอ๋อ ครับ อ๋อ
อะไรที่เขามีอยู่แล้วเราไม่ไปแข่งเราไม่เป็น red ocean เราเป็น blue ocean คือให้เขาผลิตให้เราแต่ติดยี่ห้อเรา
อืม
ครับ
อืม
แต่ต้องเป็นของดีมีคุณภาพอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็จะประมาณนี้ทำไม่เยอะนะครับประมาณ แค่ปีใหม่ก็เปิดตัวประมาณ10 กว่าตัวแล้วฮะ
30 กว่าล้าน
แทบทุกอย่างจะเข้าเซเว่นโดยมีฮาลาลด้วย
อ่า
ขายพี่น้องอาหรับด้วย
นี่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 
อะไรนะ
พี่น้องมุสลิมพี่น้องมุสลิม
นี่คืออะไรฮะ
หิว
หิว
หิวฮาลาลเพราะว่าถ้าไม่มีฮาลาลกินไม่ได้ไง
ใช่
อ่า
พี่น้องมุสลิม 2,000 ล้านอันนี้ก็
ฮะอ้าวโอเคฮะแล้วทีนี้เรายังไง
ก็ต้อง
ขอมอบนะครับทำ
ก็ต้อง ขอมอบ
ในนี้เขียนว่าอะไรไงบ้างฮะ
เอกสาร จะมีคำสั่งแต่งตั้ง
สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรี
ครับผม
อ่านได้ไหมฮะเนี่ยภาษาอาหรับอ่านได้ไหมฮะ
ได้ครับรอบิตออัลบูอุสอินซานีมัจลิสชัยคุลอิสลาม
โอ้อ่านจากหลังมาหน้า
อ่านจากขวาไปซ้ายครับ
ใช่หน้า
ขวาไปซ้าย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่หลังมาหน้าขวาไปซ้าย
นี่
อันนี้เป็นโลโก้
นี่ครับพี่โลโก้
นะนี่โชว์ให้หน่อยฮะพี่โพอี้เนี่ยแกจะถือตลอดเวลาไปน้ำท่วม
ของมูลนิธิ โลโก้ครับ อ่า ใช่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 
ใช่ใช่วันนั้นไปเอาไปด้วยครับ
นี่นะฮะคำสั่งศูนย์ประสานงานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีประจำจังหวัดปทุมธานีที่ 001/2564 นี่ฉบับแรกเลย
ใช่ครับ
เรื่องแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาศูนย์ประสานงานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีประจำจังหวัดปทุมธานีตามระเบียบสภาเครือข่ายอาจจะยาวหน่อยนะ
ครับ
ก็มีทั้งนายวิชัยอาดัม2เลยเบอร์2เลยนะ
อ่า นายวิชัยนี่เป็นอิหม่ามมัสยิดของที่จังหวัดปทุมธานีพระมหาสมปองเป็น
โอ้โห ท่านอาจารย์วิชัยเลย
ครับผม
ต่อด้วยพระมหาสมปองตาลปุตโตต่อไปก็ตัดพระออกก็พอ
ครับ
กับมหาสมปองเป็นนครไทยสงฆ์เป็นโยมแล้วต้องใช้นามสกุลเดิม
นามสกุลเดิม
เป็นมหาสมปองนครไทยสงฆ์เดี๋ยวพิมพ์ให้พี่โจอี้
นครชัยสงฆ์ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ได้ครับ
ไปแก้
ครับครับ
ได้ครับ
นายสมศักดิ์อาดัมนายสมานยิ่งนิยมนายอดุลอาดัมนายกอเด็ดสะพานสูงนายอนุชาอาดัมทำไมอาดัมเยอะเลยฮะ
อาดัม
เพราะว่าปทุมธานีจะมีสองนามสกุลใหญ่ของ
คือ
อาดัมกับมหมัด
อ๋อ
ครับ
นายไพศาลยิ่งนิยมนายวิชัยชุมพลใครนะนายวิชัยชุมพลเนี่ย
คนนี้ครับ
เอ้า
อยู่นี่ครับ
คนนี้เหรอฮะอยู่ด้วยกันนะป๋านะ
ครับ
นายทศพลสุขแน่
นี่ไหนนู่น
อ๋อพี่เอนี่เองเอปทุม นายมานะคุณพิชา
ไม่ใช่ผมครับ
นายอัตสิทธิ์บุญมา
ยังไม่ถึงคิวผมเลย
นายดุษฎีอาดัมเอ้าไม่มีพี่เหรอ
เอ้ามีดิ
อันนี้เป็นกรรมการอยู่แล้วครับอันนี้ก็ที่ปรึกษากันเบื้องต้นแล้ว
เดี๋ยวผมให้อาจารย์ใบแดงเลยอ่ะ
อ่า
อะไรใบแดงอะไร
กรรมการครับ
ติดทหารเหรอ
กรรมการ ไม่ใช่กรรมการ
อยู่ที่คลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปทุมธานี
ครับผม
ซื้อหญ้าแถวนั้นบ่อย ถ้าหญ้าจะเป็นพี่น้องมุสลิม
อ๋อ ครับ
โอ้
เยอะหญ้าดีหญ้าดี
อ๋อ
หันทำนาข้าวมาทำนาหญ้าดีกว่า
ครับ
ข้าวโลละ5 บาทนาหญ้านี่เมตรละ14 บาท16 บาท 18บาท 20 บาท
โอ้โหคุ้ม
อืม
ทำให้เธอห้าข้าวก็ทำ
ครับ
นะก็
นั่นเองถ่ายรูป
ขอบคุณที่ให้เกียรติ
ครับครับ
ถ่ายรูป
เนี่ยอาตมาว่าศาสนาต้องรักต้องสามัคคีกัน
ครับ
ใช่ครับ
เสียฟอร์มอ่ะถ้าศาสนาต้องทะเลาะกันพูดตรงๆนะอาตมาใช้คำง่ายเลย
ครับ ครับครับ
จริง
ถ้ามาทะเลาะกันเรื่องศาสนาเรื่องอะไรเนี่ยถือว่าเสียฟอร์มเพราะทุกศาสนาสอนให้คนดีใ
ครับ
ใช่ครับ
ห้คนรักกัน
ครับ
สงบสันติ
ครับใช่
พุทธะก็ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ครับ
นะของพี่น้องศาสนาคริสต์ก็ใกล้คริสต์มาสเนี่ย
ครับ
ใช่ครับ
ที่สกลท่าแร่นี่แห่ใหญ่โตเลย
ครับ
ก็มาช่วยกันสรรสร้างสังคม คนลำบากยากจนก็จะได้รับการช่วยเหลือเร็วขึ้นคงหมดไปไม่ได้หรอก
ครับ
แต่เราจะมาช่วยกันประคับประคอง
ครับ
ให้เขาอยู่ได้เขามีกำลังใจไม่ใช่เดี๋ยวพาลูกจะไปกระโดดสะพานไม่เอานะ
อืม
หรือบางคนโอ้ยจะฆ่าตัวตายจะผูกคอตาย
คิดสั้นอืม
เพราะว่าไม่มีใครช่วยเขาเนี่ยถ้าเราไปช่วยเขาก็มีกำลังจิตกำลังใจเนี่ยต่อมาจะเอาตุ๊กตาเนี่ยโยมกำลังยืนจ่ออยู่เนี่ย
ใช่แรงใจ
ครับ
เอาไปแจกเด็กเด็กก็มีความสุขนะ
ครับครับ
ใช่ครับมี
เห็นถุงยังชีพเขาก็มีความสุขประมาณหนึ่งแต่พอเห็นตุ๊กตานะพี่โจอี้นะ
ครับ
ครับ
จริง
โอ้โหตาลุกวาวเลยอะ
นี่แหละ
ตาลุกเพราะคนอื่นได้2ตัวตัวเองได้ตัวเดียวไง
นั่น
อยากได้ตัว
เพราะ อันนี้อาจารย์ชื่ออะไรนะ
ผมชื่ออาจารย์อำนาจครับ
อาจารย์อำนาจ
อันนี้อาจารย์อดุลครับ
อาจารย์รุนท่านไม่มีบทพูดเลยนะฮะท่านไม่มีบทพูดอะไรเลย โอ้ยอาจารย์อำนาจพูดอยู่ท่านเดียวเลย
ไม่
นิสัยเหมือนอาตมา
นี่เดี๋ยวผมอยากจะให้
ฮะ
พระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์เนี่ยเล่นการเมืองเอาน้ำดีไปไล่น้ำเน่าครับ
พระมหา
อ๋อไรน้ำดีไรน้ำเสียเขาเรียก
ครับผมครับครับครับ
อ๋อแสดงว่าท่านจะมีโอกาสตั้งพรรคการเมืองเหรอครับ
อยู่ที่ลูกเพจฮะก็ลูกเพจยังไม่อยากให้ยุ่งแต่ถ้าวันไหนที่ลูกเพจบอกว่าถ้าจะทำดีขนาดนี้ถ้าจะไปช่วยคนขนาดนี้
อ๋อ
ลงการเมืองเลยดีกว่าแม่ปอง ก็อาจจะเป็นพรรคที่จะล้อมฮะ
พรรคแม่ปอง พรร
พรรคที่จะล้อม
คที่จะล้อมพร้อมที่จะรักอ๋อ
พร้อมที่จะรัก นะสโลแกนก็
ตอนนี้ยังไม่ลง
พูดแล้วทำตรงกันข้าม นะฮะคิดได้พูดได้แต่ทำ
ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้โอ้โหสโลแกน
ถ้าเล่นๆก็จะเป็นอย่างนี้อะไรนะ คือถ้าลงแล้วมันจะได้เลยมันก็ไม่มีเวลาทำธุรกิจเพราะว่าเราความสามารถเราหน้าตาเรามันได้อยู่แล้วไง
แล้ว
ครับ
แล้ว
ภาพมันของอ่ะ
แล้วเมื่อสักครู่มีคนโทรมาบอกว่าจะลงผู้ว่ากรุงเทพมหานครเหรอ
พี่เมธีชวนไปลองลงรองผู้ว่าของท่านชัชชาติ
อ๋อ ครับ
ได้บอกพี่เอาพี่เราใฝ่สูงกว่านั้นหน่อย
อ่า
เป็นให้มันระดับไปเลยอย่าไป
รัฐมนตรีอนาคตนี่
ให้มันเปลี่ยนแปลง
ประเทศได้เลย
ได้เลยอะไรเงี้ยไปเป็นลูกน้องเขา
ผมแนะนำอาจารย์ครับ
นะมันไม่เด่นฮะ
ให้เป็นราชาที่แอฟริกาดีกว่า
ยังไงฮะ
ที่สิงโตแอกมากเลยทั้งเมือง อาจารย์ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
เห็นว่าเปลี่ยนมาหลายท่านแล้วนี่สิงโตงาบ ชอบจังหวะอย่างนี้จริงๆชอบ
อยู่ไม่ทันครบรอบได้แค่ปีเดียว
อาจารย์ครับ ทำไมยังรออาจารย์อยู่ต้อง
ยังไงถึงให้เกียรติมาฮะพี่โจอี้ไปบอกแน่เลยยังไงฮะท่านไปเสนอยังไง
คือส่วนหนึ่งเราเห็นท่านพระมหาสมปองก็ทำงานด้านมนุษยธรรมช่วยเหลือพี่น้องอยู่แล้วเราจึงอยากจะประสานงานอยากจะให้ท่านเป็นไอดอลของ ประชาชนชาวไทยเพราะตอนนี้เรากลัวว่า
โอ้โห
จะเกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างศาสนาฉะนั้นเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างอิสลามกับพุทธแต่เราจะสร้างความกลมเกลียวกันในการที่จะสรรสร้างสังคมให้เกิดขึ้นแล้วก็เห็นว่าพุทธก็อยู่กับอิสลามได้อิสลามก็อยู่กับพุทธได้อย่างสันติได้
อย่าเป็นนะอย่าเป็นนะ อยู่ได้ฮะอยู่ได้เด็กๆแถวโรงเรียนสตรีเศรษฐบุญบำเพ็ญเนี่ย
ครับ
มีนบุรี
ครับ
ใช่ใช่
พี่น้องมุสลิมเยอะน่ารัก
จริง
ตอบปัญหาธรรมะเนี่ยชนะเด็กพุทธเลย <laughs> มุสลิมชนะเด็กพุทธเลย อันนี้เรื่องจริงเลย
ครับ
ถามอาจารย์ดรสมพงษ์ได้ท่านติวเด็กไปสอบ
อืม
เจอเด็กอิสลามมาแข่งนี่ ชนะตลอด พุทธแพ้ตลอด
อืม
ไม่ธรรมดาฮะ
นี่แหละครับ
นั้นก็อยากให้เรารักกันแล้วก็อย่างที่บอกนะ
ครับ
อย่าทะเลาะกันเรื่องศาสนามันจะเสียฟอร์มเ
ครับ
ครับ
พราะทุกศาสนาสอนให้คนรักกันเป็นคนดี
ครับ
แบ่งปันเห็นมีวัฒนธรรมแบบอาหรับจริงๆอ่ะคนไปเคาะประตูบ้านต้องต้อนรับ3วันนะ
ใช่ใช่ใช่
จริงจริง
ข้าวปลาอาหารดีทุกอย่างดีไม่ถามอะไรเลยดูแลอย่างเดียว
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
3วันถึงจะมาถามว่าคุณชื่ออะไรมาทำอะไรครับ
<laughs>
โอ้เขายกเขาของหมดตั้งแต่2วันแรกนะฮะ คุณอะไรนะที่ทำ ใน YouTube อ่ะคุณอะไรเนสตี้เนสตี้อะไรเนี่ยแหละ
ครับ
อืม
โอ้คือมีวัฒนธรรมอะไรที่ดีมากๆของแท้เลย
อันนี้คือมารยาทของอิสลามครับเมื่อแขกมาต้อง3 วันต้องดูแล take care
ยังไม่ถามเลยว่าเป็นใครยังไงไปไหนไม่ถาม
ตัวเองไม่ได้กินอะไรแต่ว่าแขกต้องได้กินสิ่งที่ดีที่สุด
ของที่ดีกว่า
ใช่ครับนี่อิสลาม
ซึ่งเนี่ยถ้าเราทำตามหลักศาสนาจริงๆโอ้โห
ครับ
ที่ดูไปเคาะบ้านเขานะอยู่อย่างกับราชา3 วัน เสร็จจากบ้านอาจารย์นาถไปอยู่บ้านอาจารย์ต่อ
อดุล
ต่อเลยครับ
ไม่ต้องเช่าไม่ต้องเช่าบ้านแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เป็นเดือนสบายเลย ใช่ไม่ต้องเช่า
ทุกบ้าน3 วัน3 วันสามครบรอบ
พอไปเรื่อย
ตลอด
ใช่เลยใช่เลยฮะมีความสุขเลยก็
อืม
ยินดีมากๆเป็นเกียรติมากๆที่ได้ช่วยงานกันเราจะทำให้คนได้เข้าใจเหมือนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ลิเวอร์พูล
ครับ
ใช่ครับ
ทำให้
ๆอ๋อ
คนอังกฤษคนศาสนาอื่นเข้าใจพี่น้องมุสลิมมากขึ้น
ครับ
อืม
จริง
ครับ
ความทะเลาะเรื่องศาสนาน้อยลงอย่างชัดเจนเห็นไหมซาลาห์คนเดียวช่วยเด็กใหม่มาเน่ไปช่วย
ครับ ครับ
มาเขามาจริงๆมาแน่
ล้างมัสยิดทำความสะอาดยกน้ำช่วยไปช่วยเหลือคน
ครับ ครับ
คนก็รู้ว่าเขามีเขาเรียกว่ามีคนเชื่อม
ครับ แสดงว่าพระมหาเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลแน่เลย
อาจารย์ครับ
อุ้ยจะเป็นดีนะครับเดี๋ยวอยู่เด็กหงเลยนะ
อาจารย์พูดเหมือนมีลิเวอร์พูลอะ
ยกตัวอย่างลิเวอร์พูลทั้งนั้นเลย
เด็กหงฮะเด็ก
ครับ
เรียกหงอ๋อ
หงฮะเด็กหงฮะนี่เด็กหงไหมเนี่ย
ครับ แมนยู
เด็กงครับ
ยกเว้นแต่โจ้ที่มันไฟต่ำโจ้ห้าหลามันไปเชียร์แมนยู
อ๋อใช่ใช่เชียร์ทีมอะไรนะครับอาจารย์
อืม
ฮะ
เชียร์ทีมอะไรนะ
เชียร์แมนยู
ทีม ทีมอะไรนะทีม
ทีมกากมีคนไปซื้อกล้วยทอดก็บอกไม่เอาแมนยู
เออ
เออเพราะ
ไม่เอากาก
เออ
อ๋อ
แฟนแมนยูเนี่ยดูฝ่ามือรู้เลย
เอา คอแห้งแล้วเนี่ยความรู้เนี่ย
เออทำอะไรครับอาจารย์
มือเปล่าไม่มีถ้วย
โอ
เอ้อ
นี่แฟนคลับแมนยูเนี่ย
อืม
อ่ะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีความสุขนะพี่ออยพี่
ต่อก็วันนี้
เสียต้อ พี่อะไรนะ